The world expects brothers like you and I to walk in with our heads held down.
เป็นหนึ่งในหนังที่มหัศจรรย์สุดเรื่องหนึ่งที่เคยได้ดูฮะหนังมันเรียบง่ายมากแต่ว่าสามารถพาเราไปสัมผัสอารมณ์ที่มันลึกมากจริงมาก
นะครับถ้าใครชอบหนังอย่าง Shawshank Redemption อยากให้มาดู Sing Sing ครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตนักโทษในมุมมองที่นุ่มนวลแล้วก็สุขุมมากๆนะครับ
I think you guys are becoming real with each other, vulnerable.
ภาพยนตร์เรื่องนี้แบบได้มอบสิ่งที่งดงาม ตลอดทุกๆ วินาทีที่เราสัมผัสกับภาพยนตร์เรื่องนี้มันคือสิ่งที่มันเป็นความงามของการเป็นมนุษย์
We here become human again.
เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่feel good มาก ๆ ดูแล้วยิ้มตามทั้งเรื่องเลย แล้วก็อย่างหนึ่งคือทั้งหมดกระบวนการที่เขาทำมันเกิดขึ้นจริง ๆ มัน real มาก ๆ
มันทัชใจมาก ๆ แล้วก็มันพูดถึงเรื่องของชีวิต มันมีทั้งความหวัง มันมีทั้งความเจ็บปวด แต่ละคนเขาดึงชีวิตของเขาออกมา แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก ๆ ครับ
This is my theater.
Now, give him some love, give him some love.
เราจะได้เห็นแบบอีกมุมหนึ่งจากแบบในเรือนจำที่เราแบบไม่คาดคิดว่าจริง ๆ แบบทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าเราก็ได้ข้อคิดอะไรต่างๆ จากในเรื่องนี้เหมือนกัน มันแบบตื้นตันสุดๆ
หนังมันฮิวใจเราหนังมันโอบกอดความรู้สึกของเราไว้ มันทำให้เรารู้สึกกลับมาขอบคุณว่าขอบคุณเรื่องแย่ที่ทำให้เราเก่งขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมากกว่าเดิมในวันนี้ครับ
คือมันเป็นหนังที่แบบถ่ายทอดอารมณ์ของคนที่อยู่ในเรือนจำในแบบที่เราไม่เคยได้ดูมาก่อนอ่ะ มันทำได้แบบถึงมาก ๆ เลยครับ
Are you outside? Hold that feeling.
คือ footage ตอนสุดท้ายคือพิเศษมากๆ เรื่องนี้ทำอีกรอบก็ไม่ได้อย่างนี้แล้วค่ะ คือแบบกินใจเหลือเกิน
All right. One, two, three.
Let's go!
SING SING แดนขัง คนคลั่งฝัน วันนี้ในโรงภาพยนตร์